คุณผู้ชมครับส่วนข่าวนี้นะครับเป็นกระแสแรงมากตั้งแต่รู้ว่าจะมีการทำในเวอร์ชันไทยนะครับแต่เมื่อวานนี้ฮือฮาหนักกว่าเก่าเพราะว่ามีการเปิดโผนักแสดงนำนะครับของซีรีส์เรื่อง The World of Married นะครับหรือ Doctor. Foster ครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับต้นฉบับมีชื่อว่า Doctor. Foster นะครับผลิตโดย BBC Studio บริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ระดับโลกจากประเทศอังกฤษนะครับและก็มีหลายประเทศเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์นำไปทำในเวอร์ชันของตัวเองนะครับโดยเวอร์ชันที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็คือเวอร์ชันของเกาหลีที่ใช้ชื่อว่า The World of Married นะครับโดยช่วงที่ผ่านมามีกระแสหนาหูว่าทางช่อง3เนี่ยกำลังซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาทำในเวอร์ชันไทยก็ทำเอาหลายคนเนี่ยคาดเดาไปต่างๆนานาว่าใครจะมาเป็นพระเอกนางเอกและก็เมียน้อยสุดแซ่บครับซึ่งคนที่ทุกคนอยากให้มาแสดงนั่นก็คือพี่แอนทองประสมครับพี่แอนเองก็ให้สัมภาษณ์ว่าชอบเรื่องนี้มากและก็อยากเล่นส่วนพระเอกคนก็เลยอยากให้เป็นคู่ขวัญอย่างพี่เคนธีรเดชครับในขณะที่เมียน้อยเนี่ยหลายคนก็ถกเถียงกันใหญ่เลยว่าใครจะได้รับบทนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวหลุดออกมาว่า casting ของนักแสดงนำทั้ง3คนเนี่ยได้ออกมาแล้วโดยนางเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่แอนทองประสมนั่นเองส่วนพระเอกคืออนันดาเอเวอร์ริ่งแฮมและคนที่มารับบทเป็นเมียน้อยสุดแซ่บคนนี้ครับบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือน้องแพทริเซียกู๊ดพร้อมกับมีชื่อในเวอร์ชั่นไทยนะครับว่าอาจจะใช้ชื่อว่าเกมรักทรยศแววว่าจะเริ่ม fitting และเปิดกล้องในเดือนหน้าแล้วนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมการผลิตของค่าย JSL ครับเอาจริงๆว่าข่าวนี้ก็ยังไม่มีออกมาเป็นแบบ Official นะครับแต่พอดีเมื่อวานคุณดิวปิ่นกมลผู้บริหารของเราได้ repost story ขึ้นครับก็เลยทำให้คนมั่นใจว่านี่แหละคือ casting นี้แน่ cast นี้แน่นอนรอติดตามกันได้นะครับทางช่อง3ครับผม
เนี่ยเป็นละครที่เฝ้ารอกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับผม